เอาครับทุกคนก็สวัสดีชาวไซย่าที่ใส่ยมดาวน้ำทุกคนกันเลยนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปบอกวิธีการจัดการรหัสนะครับทุกคนที่ซื้อจากเพจผมไปแล้วเนี่ยต้องไปจัดการรหัสตัวเองยังไงบ้างนะครับทุกคนถึงว่า จะให้เป็นรหัสตัวเองโดยสมบูรณ์เลยก็ว่าได้นะทุกคนก็หลายคนซื้อไปแล้วก็ยังไม่มีวิธีจัดการหรือว่าอาจจะทำไม่เป็นหรืออาจจะแบบ ยังไม่มีประสบการณ์ด้านการซื้อขายรหัสนะทุกคนวันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการจัดการกันนั่นเองนะทุกคนโอเคแต่ก่อนที่จะไปดูวิธีการสอนของผมก็เดี๋ยวขอโปรโมทเพจแป๊บหนึ่งนะทุกคนโอเคก็เพจของผมเนี่ยเปิดมาได้ประมาณไม่ถึงอาทิตย์นะทุกคนก็เป็นเพจนี้เลยนะครับ wasabi ff shop นะทุกคนก็จะเป็นเพจเกี่ยวกับการซื้อขาย ID Free Fire นะทุกคนโอเคก็จะรับซื้อราคาร้อนนะทุกคนแล้วก็เพจผมเนี่ยก็จะขายด้วยตอนนี้ ID ก็จะมี ID ที่ยังเหลืออยู่ก็จะเป็น AK7 ID นี้นะครับทุกคนโอ้โห ID นี้คือแบบไฮไลท์เลยนะทุกคนโอเคก็คือแบบโอ้โห ต้องมาจัดแล้วแหละก็ที่ยังเหลืออยู่ ID หนึ่งแล้วก็รู้สึกจะมี ID อันนี้ก็ออกแล้วนะทุกคนตอนนี้ ID ออกบ่อยมากออกค่อนข้างทุกวันเลยคือแบบว่าซื้อมาปุ๊บมาปล่อยขายปุ๊บออกเลยครับทุกคนโอ้โหอันนี้ก็ติดจองครับทุกคนโอเค แล้วก็จุดประสงค์ของผมเนี่ยในการเปิดเพจ ขาย ID Free Fire เนี่ยเพราะว่าผมอยากจะเปิดโอกาสให้เด็กๆนะครับที่อยากจะมี ID Free Fire เล่นแบบว่าไม่ต้องเติมเองนะทุกคนเพราะว่าเติมเองเนี่ยราคามันค่อนข้างสูงนะทุกคนโอเคอย่างจะได้ของอย่างหนึ่งอ่ะID Free Fire นะผมยกตัวอย่างเลยว่าถ้าสมมติน้องๆเติม 10,000 บาทน้องๆจะขายได้แค่หลักพันเท่านั้นนะทุกคนไม่ใช่ว่าเติม 10,000 แล้วจะขายได้ 11,000 12,000 อย่างนี้ไม่ใช่นะทุกคนเติม 10,000 เนี่ยอาจจะขายได้อย่างต่ำก็ 2-3 พันอะไรอย่างนี้เลยนะทุกคนเพราะว่า ID เนี่ยเป็นมือ2เนี่ยขึ้นชื่อมือ2ยังไงราคามันต้องตกครับทุกคนอาจจะแบบว่าอาจจะตกถ้ามีของ rare ก็อาจจะตกไม่เยอะนะทุกคนแต่ถ้าเติมแล้วไม่มีของ rare เนี่ยอาจจะตกพรวดไปเลยนะครับผมโอเคแล้วก็ผมเนี่ยที่รับมาขายเนี่ยเพราะว่ามีจุดประสงค์เพื่อไม่อยากให้น้องๆที่อยากจะซื้อ ID เนี่ยไปซื้อกันเองแล้วโดนเกรียนนะครับทุกคนโอเคผมเนี่ยจะทำคลิปเรื่องนี้มาบ่อยมากว่าวิธีการกลางทำยังไงอะไรยังไงเพราะว่าผมไม่อยากให้โดนเกรียนเพราะว่าผมเนี่ยเคยโดนโกงมาหลายรอบแล้วนะทุกคนก็รู้สึกไม่ค่อยดีแล้วก็รู้สึกท้อนะทุกคนโอเคก็ไม่อยากให้ทุกคนมาเจอแบบผมนะทุกคนโอเคก็ให้ไว้ใจเพจผมได้เลยว่าไม่เกรียนไม่โกง 100% นะครับทุกคนโอเคเพราะว่าผมบอกเลยว่าผมเนี่ยเหมือนเป็นเกราะป้องกันให้ทุกคนเลยก็ว่าได้นะทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยออกไปซื้อ ID มาไปรับ ID มาซึ่งถ้าผมโดนเกรียนมาผมก็เท่ากับว่าผมเสียนะทุกคนโอเคแต่ถ้าผมรับมาแล้วผมเอามาขายเนี่ยคือทุกคนน่ะจะไว้วางใจได้ว่ายังไงทุกคนก็ได้ ID 100% นะทุกคนโอ้โหแต่ผมเนี่ยเสี่ยงนะว่ามันมีรหัสมีหลายรหัสเลยที่มีปัญหาที่ผมไปรับมา ประมาณ 2-3 พันนะทุกคนเป็นรหัสมีหมวก F นะทุกคนรับมาได้ประมาณ2วันวันที่2โดนแบนครับทุกคนโดนแบนแล้วก็เฟซติดล็อกก็มีนะครับผมโอเคอันนี้ผมก็เสียตังค์ไปฟรีๆเลยแล้วก็รหัสเนี่ยที่ผมเอามาวางขายเนี่ยคือผมจะเช็คก่อนล่วงหน้าประมาณ7วันถึงจะเอามาวางขายให้นะครับทุกคนก็รับรองได้ว่าเป็นรหัสสะอาดนะครับทุกคนโอเค ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับรหัสของเพจผมนั่นเองโอเคทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าว่าจะต้องจัดการรหัสยังไงบ้างนะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูในโทรศัพท์นะครับทุกคนโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคทุกคนหลังจากที่เราได้รหัสมานะครับทุกคนเราก็ทำการล็อกอินเข้าไปก่อนเลยนะทุกคนโอเคก็ใส่รหัสผ่านอะไรให้เรียบร้อยนะทุกคนแล้วก็ทางเพจของผมเนี่ยได้ทำการเปิด2ชั้นไว้แล้วนะทุกคนนี่เห็นไหมมันจะขึ้นว่าต้องใช้รหัสเข้าสู่ระบบก็คือรหัส2ชั้นที่ทางเพจเราส่งไปให้10แถวนะทุกคนโอเคก็เอารหัสนั้นเลือกมาแถวหนึ่งแล้วก็วางนะครับทุกคนโอเคแล้วก็กดเข้าสู่ระบบไปได้เลยนะทุกคนโอเคทุกคนหลังจากที่เราเข้าสู่ระบบมาได้แล้วนะครับทุกคนให้ทุกคนเลื่อนลงไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะทุกคนแล้วก็เข้าไปที่การตั้งค่านะครับผมให้ทุกคนเข้าไปที่รหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัยนะทุกคนหลังจากนั้นให้ทุกคนเข้าไปที่การเข้าสู่ระบบที่ได้รับอนุญาตนะครับผม โอเคหลังจากนั้นให้ทุกคนเตะอุปกรณ์อื่นๆที่ไม่ใช่อุปกรณ์นี้ออกนะทุกคนเช่นเนี่ยiPhone เนี่ยให้ทุกคนเตะออกนะทุกคนที่เขียนว่าอุปกรณ์อื่นๆนะให้กดกากบาทไปเลยนะทุกคนอันนี้วิธีนี้จะเป็นการเตะอุปกรณ์ที่ไม่ใช่อุปกรณ์ของเราเนี่ยไม่ใช่มือถือเครื่องเราเนี่ยออกไปจากระบบนะทุกคนโอเคหลังจากนั้นให้ทุกคนเข้าไปที่การยืนยันตัวตนแบบ2ชั้นนะทุกคนโอเคอันนี้อาจจะปิดก็ได้หรือจะไม่ปิดก็ได้นะทุกคนถ้าไม่ปิดก็ให้เข้ามาที่รหัสกู้คืนกดแสดงรหัสแล้วก็กดรับรหัสใหม่นะทุกคน โอเครหัสก็จะรีเซ็ตไปนะทุกคนก็เหมือนการรีรหัสนั่นเองนะครับผมรหัส การยืนยัน2ชั้นเนี่ย แล้วก็รหัส2ชั้นเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยกดคัดลอกไว้แล้วก็ จะจดอะไรไว้ก็ได้นะทุกคนแต่ว่าต้องเก็บรหัสอันนี้ไว้ให้ดีๆเพราะว่าหลังจากที่เรา จะไปเข้าสู่ระบบในเครื่องอื่นอย่างเงี้ยเราต้องใช้รหัสนี้ตลอดนะครับทุกคนเพราะมันจะเป็นการยืนยันตัวตนแบบ2ชั้นหรือว่าทุกคนอาจจะปิดไปก็ได้โอเคก็ทำการปิดไป ปิดแล้วก็ไปเป็นการยืนยัน2ชั้นแบบใช้เบอร์โทรศัพท์แทนนะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้ใช้ข้อความ SMS นะครับทุกคน โอเคก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน แล้วก็รอรหัสยืนยันเรามานั่นเองนะทุกคน เราจะเปิด2ชั้นแบบไหนก็ได้นะทุกคน แต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยจะเป็นเบอร์โทรจะดีที่สุดนะครับผม แล้วก็ใส่เลขที่เขาส่งมา โอเคก็จะเป็นการยืนยันตัวตน2ชั้นแบบใช้เบอร์โทรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้โอเคทุกคนส่วนเรื่องรหัสผ่านนะทุกคนผมแนะนำว่าได้รหัสไปแล้ว7วันเนี่ยอย่าเพิ่งเปลี่ยนถ้าได้ไปแล้วเนี่ยให้ทุกคนเก็บไว้ประมาณ 3-4 วันก่อนก็ได้แล้วค่อยเปลี่ยนนะทุกคนเพื่อกัน Facebook เนี่ยจะล็อกนะทุกคนเพราะว่าการเปลี่ยนรหัสผ่านเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยมันจะทำให้ Facebook เนี่ยล็อกได้นะครับผมโอเคก็แนะนำว่าได้รหัสไปแล้วเนี่ยเล่นสักประมาณ 3-4 วันก่อนก็ได้หรือว่าจะ7วันก็ได้แล้วค่อยเปลี่ยนนะทุกคนโอเคก็ถ้าอยากจะเปลี่ยนก็ทำตามผมได้เลยนะครับผมก็เข้าไปที่การตั้งค่านะครับผม แล้วก็เข้าไปที่รหัสผ่านเหมือนเดิม แล้วก็การตรวจสอบการตั้งค่าเนี่ย รักษาความปลอดภัยที่สำคัญของคุณให้เข้าไปอันนี้นะทุกคน รหัสผ่านของคุณเดาได้ยากดีให้ทุกคนเข้าไปที่อันนี้เลยครับ แล้วก็กดเปลี่ยนรหัสผ่าน ใส่รหัสผ่านปัจจุบันไป แล้วก็รหัสผ่านใหม่ แล้วก็กดบันทึกการเปลี่ยนแปลงได้เลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่เสี่ยงติดล็อกน้อยมากที่สุดนะทุกคนโอเค ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนรหัสผ่านก็แนะนำให้ทำตามวิธีนี้นะครับผมหรือไม่คนที่อยากจะ มาซื้อรหัสในเพจผมเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำการแนะนำเป็นรูปภาพไปอีกทีหนึ่งนะทุกคนก็จะเป็นขั้นตอนการ ทำให้รหัสเนี่ยเป็นของเราอย่างสมบูรณ์นะทุกคนโอเคก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม หลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับทุกคนก็ การจัดการเบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วทุกคนก็สำหรับใครที่อยากจะซื้อรหัสนะทุกคนก็มาติดตามได้ที่เพจ wasabi ff shop กันได้เลยนะครับทุกคนก็จะมีรหัสเนี่ยอัปเดตให้กันทุกวันเลยโอเคก็ผมจะพยายามหาเนี่ยทุกวันเลยส่วนใหญ่คนที่ตอบเพจก็จะเป็นผมเองนะครับทุกคน โอเคก็สำหรับใครที่อยากสนใจรหัสเนี่ยก็ลองเข้ามาดูกันได้นะครับผมแล้วก็ขอความกรุณาอย่าฝัดเพจนะครับทุกคนก็คือเด็กบางคนเนี่ย ผมเข้าใจแหละว่าใจร้อนนะทุกคนแต่ว่ากดมาแบบกดรัวๆเลยอ่ะคือแบบ อันนั้นขอความกรุณาอย่ากดรัวๆนะครับทุกคนเพราะว่าทางแอดมินเนี่ย ก็มีน้อยนะ <laughs> ก็ คนเนี่ยทักมาทุกวันทุกวันเลยทุกวันอันนี้คือผมดีใจนะที่ว่าทักมาแบบมาจากช่อง YouTube นะครับอันนี้ ผมดีใจมากที่ ทุกคนติดตามแล้วก็ตามมาในเพจนี้นะทุกคนโอเคก็ขอบคุณทุกคนมากที่คอยเป็นกำลังใจให้ผมมาโดยตลอดนะทุกคนผมก็จะบริการทุกคนให้ดีมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมโอเคก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมกันด้วยนะครับทุกคน